สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ อ่าและนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elastic Shop ได้นะครับ แล้วก็ทาง ไลน์ อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับอ่าขอบคุณมากนะครับ ฮะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Ragnarok Return Turn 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 นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงอะไรบ้าง ไกด์ Hunter เวอร์ชัน หนึ่งจุดสอง นะครับ ก็ฉบับปรับปรุงตอนเป็น Hunter ก่อนเป็น Sniper นะครับ ว่าเล่น เอ ดี แอล ตอนนี้สามารถยิงไวได้ไหมนี่มีทดลองมาหมดแล้ว มีว่า skill ดีสุดนะครับ แล้วก็การตีบวกหมดตัวเพราะเพราะว่าเขาแจกเพชรแดงนะครับ เดี๋ยวจะตีบวกธนูตั้งแต่บวกแปดไป สามสิบสอง เอาเอาแล้วแต่ที่เขาแจกแล้วกันเนาะ แล้วก็เป็นในส่วนของม่วงห้าสิบหาจากไหน แล้วก็เลเวลไวๆที่ไหนควรตี้ให้เต็มเลเวลห้าสิบ อี เอ็กซ์ พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งโค้ดมีมีโค้ดใหม่แต่สองโค้ดเมื่อวานหมดแล้วนะครับ โค้ดกดตรงซ้ายล่าง แต่ว่าถ้าเป็น Android กับ พี ซี จะใส่ได้ ถ้าเป็น iOS ใส่ไม่ได้นะครับ โค้ดไว้ใต้ใต้คลิปนะครับ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตพูดถึงอะไรก่อนดี เอาเป็นเริ่มมาของม่วงห้าสิบก่อนอันนี้คนถามเยอะนะครับ ของม่วงห้าสิบหาจากกดเมนูครับ แล้วก็กด field boss แต่จริงๆจะไปลงดันห้าสิบก็ได้นะ แต่ตอนนี้คนยังไม่ค่อยมีก็นี่ถ้าเป็นมอลล็อกเห็นไหมครับ บอสก็จะ drop ในส่วนของ อ่าสี่สิบ ซึ่งเราสามารถกดเช็คเวลาบอสได้เห็นไหมครับ มันจะมาตอนสามทุ่มเหมือนมาครับ server time แต่ตอนนี้คนนิยมจะไปตีที่ Umbrella ครับ เพื่อนๆเห็นแบบซ้ายมาจากมอลล็อกตรงนี้แหละ อันนี้จะเป็นบอสเฮดซึ่งจะ drop เอ่อแบบแบนอาวุธห้าสิบนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมาตีกันก็สำหรับคนที่หาอยู่ ถ้าสี่สิบก็หาที่นี่เลย หรือจะไปลงดันมายาก็ได้ครับได้หมดเลย อ่ะต่อไปเป็นในส่วนไกด์ sniper นะครับ ตอนนี้มีได้เราทดลองเราไปได้ เอ ดี แอล ดูก็อัพเนี่ย Slingshot เต็มนะครับ ได้ attack speed ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เป็นในส่วนของ Hunter Hunter Falcon Eye อันนี้บวก crit rate หก แต่นี่เห็นไหมครับ attack speed อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็แต่มีไม่ได้อัพ เอ จี ไอ นะ ปรากฏว่าไปลองยิงคือเบามาก คือมันไม่ใช่เบาคือมันช้าครับ มันปกติตามหลัก เอ ดี แอล มันต้องยิงปุบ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 ใช่ไหม อันนี้ยังเล่นไม่ได้ครับ มีก็เลยแนะนำเดี๋ยวไปรอเล่น เอ ดี แอล ตอน sniper ดีกว่า เพราะนั้นตอนนี้เรามาเล่นสาย skill สาย skill ก็คือสาย Dex กับ Luck นะครับ Luck เน้นติด cri Dex บวกความแรง อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตรีเลยแล้วกันนะครับ เอาแบบเล่นง่ายๆ เดี๋ยวตอน sniper เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที Double Shot อัพเต็มเลยครับ Charge Arrow อัพเต็มเลย เพราะว่ามันคือท่ายิงเป้าเดียวของเราที่แรงที่สุดถ้าเป็น Charge Arrow นะ ลองมาจะ double stuff นะครับ ส่วนบัตรส่วนบัตรนี่อัพไว้แค่หนึ่งก็ได้ครับ เพราะว่าอัพไปเนี่ยมันแค่เพิ่มความแรงของเลือดไหล แต่มันไม่ได้บวก damage นะ เอ้ยไม่ใช่ มันบวกความแรงไอ้หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ที่ยิงครั้งแรก แต่เลือดไหลไม่ได้บวกนะครับ Slingshot จะอัพหรือไม่อัพก็ได้แต่เพิ่มมันก็เพิ่ม attack speed นิดนึงอะนะเอออันนี้บวก Attack นะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้าอัพทั้งหมดก็คือจะบวก Attack ฟรีๆเลย หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วเดี๋ยวมีขอคำนวณก่อน ส่วนนกจิกเบามากเลย มันจะมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่นกออกมาจิกครับ ก็มันจะเหมาะกับตอนที่เรายิงเป็นปืนกลแล้ว ตอนนี้ไม่เหมาะครับ ออกมาก็ หนึ่งร้อยสามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มีเลยคิดว่า เออแล้วแต่เพื่อนๆอ่ะ จะอัพไม่อัพ ส่วน Triangle Shot เนี่ยแรงนะ เอาไว้เก็บเลเวลนะครับ เพราะว่าหลังๆ เออบอส หลังๆ map แบบประมาณมอน สี่สิบห้า ขึ้นไป ห้าสิบ ขึ้นไปมอนจะเกิดเป็นกลุ่มและตีเอง เราจะเป็นต้องมีท่าหมู่ด้วยนะครับ ไม่งั้นจะเล่นลำบาก Arrow Shower นี่ยิงเบามากเลยอะแต่มันกว้างนะ คือที่มีลองแล้วมันมัน <laughs> มีว่าเอาจริง Triangle Shot ก็พอครับ ต่อไปเป็นในส่วน Enchant Triangle Shot เนี่ยมันจะบวกจำนวนที่โดน เนี่ยเห็นไหมปกติมันจะโดนแค่สองตัวนะครับ อันนี้เราอาจจะอัพแค่สอง เอาให้โดนสี่ตัวก็พอ ส่วนใหญ่มอนมันเข้ามาตีเรามันไม่ค่อยเกินห้าตัวเท่าไหร่อ่ะ เนี่ยสองบวกสองเป็นสี่ก็พอ หรือว่าเพื่อนจะเอาห้าตัวก็อัพสามไปก็ได้ครับก็มีเอาแค่สองพอ ต่อไปอัพอะไรต่อ โอ้โห point เหลือเยอะมากเลยอ่ะ เดี๋ยวมีดูนะ ถ้าอย่างนี้มีไปเอา attack ดีกว่าครับ double เต็ม อันนี้เต็มแล้ว Bloodseeker อันนี้มันลดเวลาแต่คือหมีดูแล้วมันไม่ค่อย <laughs> อะไรเท่าไหร่อ่ะ เออ เอาไว้ยิงแค่เลเวลหนึ่งก็พอ มาเอา attack ดีกว่า ถ้า Slingshot นี่เท่าไหร่วะเนี่ยร้อยห้าสิบสองแอสซิแอสเอ่อ attack speed ได้สี่สิบแปด แต่ว่าเพื่อนๆจะต้องแบบไปอัพ เอ จี ไอ อย่างต่ำเจ็ดสิบครับ ไม่งั้นเล่นไม่ได้ มันมันยิงมันยิงช้ามาก เล่นไม่คุ้มอ่ะหมีดูแล้วว่าเอาไปยิงแบบอ๋อ charge arrow เปี้ยงติดคีย์สองหมื่นอย่างนี้ไม่ดีกว่าหรอใช่ปะอ่ะถ้าอย่างนี้หมีเล่นหมีอาจเอาเล่นแค่ประมาณนี้ก่อน เอา attack ดีกว่าครับ attack นี่ได้แน่นอนไงไม่ต้องมานั่ง Arrow Shower ไม่เอาดีกว่า <laughs> หมีลองแล้วมันเบามากต่อให้อัพหก damage มันได้แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เองนะ แต่ว่ามันกว้างนะครับหมีว่าอย่าพึ่งดีกว่า เออ ถ้าจะอัพต่อไปนี่หมีว่าไปเอานี่ดีกว่าครับนี่อ่า Hawkeye ครับ เพราะว่ามันจะบวกไอ้นี่คีถึง หกเปอร์เซ็นต์นะดีกว่าเยอะ powerful เพิ่มระยะยิง โอเค อืมแต่แบบนี้แบบนี้ก็พอครับ ใช้ท่าหมูเอาแค่ท่าเดียวก็ได้ ก็นี่ของมีมีเล่นตามนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวไปอัพไอ้นี่ครับนี่ฮังเออ Hawkeye เนี่ยให้เต็มมันจะได้ crit rate เพิ่ม พอ Hawkeye เต็มเสร็จแล้วก็ค่อยมาอัพนี่ต่อก็ได้ครับ เอาเอา attack ฟรี หกเปอร์เซ็นต์แล้วก็ค่อยมาอัพ Arrow Shower ต่อก็ได้ ส่วนสาย attack speed ตอนนี้อย่าพึ่ง สาย attack speed ตอนนี้อย่าพึ่งหมีว่าไม่ work เลยมันเบามาก เพราะว่าตอนนี้ตัวเรามันมันมันยิงไม่ไวอ่ะเออมันไม่ยิงไวพอจะให้นกจิกนะครับประมาณนี้ ถ้าเกิด point เออเกมนี้มีจะบอกว่าเวลาเรารีอ่ะเราไม่ต้องเอาเราไม่ต้องเอา point Archer ไปลงของ Archer ก่อน คือเกมนี้รีปุ๊บเราสามารถไปลงข้ามได้เลยครับ อย่างเช่นถ้าอนาคต sniper หมีรีไปหมีก็สามารถเอาแต้มของ Archer Hunter ไปใส่ sniper ได้เลยประมาณนี้นะครับอ่ะอันนี้ถ้าเกิดหมีเล่นหมีเล่นประมาณนี้ เออ skill โน skill เอ่อ Hawkeye ที่ต้องเรียกใช้นะ Falcon ก็ต้องกดใช้นะครับ เออถ้ามีเหรอมีเอาชาร์จก่อน ชาร์จมันแรงสุดแล้วอะ ชุบ double stop skill ไทไท triangle shot แรงนะครับ ถือว่าแรงมากนะ ฮังไออ่าแค่นี้ครับ แค่นี้ก็สบายแล้ว แค่นี้เราก็เอ้ยมี slingshot เออเราสามารถเพิ่มช่องได้นะครับนี่ แต่ว่าต่อไปต้องใช้เป็นเพชรฟ้านะ เออ เปิดเลยดีกว่ามา เออ นี่ก็ได้ครับ ก็ประมาณนี้ครับ แล้วต่อไปอัพอะไรต่อก็ถ้าถ้าเป็นหมีนะ ก็เนี่ย triangle ไอไท triangle shot เต็มนะครับ แล้วก็ย้อนกลับไปนี่ Hummingbird นะครับ เอาให้เต็มเลย เพื่อนๆลองกดดูได้เพราะอัพหนึ่ง Attack เพิ่มจริง มีลองแล้ว Attack หนึ่งเพิ่มจริง แล้วก็ค่อยไปอัพ Triangle Shot ให้เต็ม แล้วก็ Falcon ให้เต็ม ที่เหลือก็ไฮไฮเอ่อฮองไอแค่นี้ครับ เต็มแค่นี้ก็พอแล้ว ต่อไปเดี๋ยวเปลี่ยน sniper ตอน job หกสิบ ก็ค่อยรีใหม่ แล้วก็ค่อยไปเล่นอีกสายหนึ่งแล้วเดี๋ยวมีค่อยมาทำไกด์แต่ว่า sniper น่าจะทำไม่ทันเพราะว่าโค้ดมันอีกวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ก็หมดแล้วเนาะก็เอาประมาณนี้แรงกว่าถ้าทำมีนะครับ อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตตีบวกให้ดูเลยแล้วกันนะครับ คิดว่าขำๆแล้วกันก่อนไป อ่ามาตีที่เมืองนะครับ คืออาวุธเนี่ย มันจะมีเป็นตามบวกอะครับ มันจะมีบวก option นะครับนี่ เห็นไหมบวกแปดก็จะบวก Attack เก้าสิบ ถ้าบวกสิบหกจะบวก crit damage สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ H บวกยี่สิบสี่บวก damage เอ่อ เอช พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็บวกสามสิบสอง Attack สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่คือมีเจ้าบอกบอกว่า เอ่อถ้าเกิดเพื่อนๆไปใส่อาวุธใหม่เนี่ย มันไม่สามารถข้ามบวกได้นะ เท่าที่มีถาม มันจะต้องตีบวกใหม่อย่างเดียวจริงๆ ถ้าถ้าเล่นแบบชิวๆนะ ที่มีเห็นเขาเล่นกันเขาก็จะบวกแปดอาวุธสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ แล้วก็ห้าสิบเนี่ยที่ได้จากบอสอันเนี้ยค่อยไปบวกเอาเต็มๆไปเลยครับ ตอนบวกห้าสิบอะตอนอาวุธห้าสิบประมาณนี้นะครับ แต่อันนี้คืออย่างที่บอกมันเป็นโค้ด beta หมีก็ทดลองตีแต่ไม่หรอกหมีไปตีผ่านบอสมายาในในดันมันไม่ drop อะเออ อ่ะวิธีตีนะครับ ไอตอนบวกหนึ่งถึงบวกแปดไม่มีอะไรแต่ว่าหลังจากบวกแปดนะเห็นไหมมันจะมีโอกาสฟาวถ้าเกิด fail ขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมมันจะมีโอกาสบวกลดครับ แล้วก็มีโอกาส distortion ก็คือพังไปเลย เพราะนั้นเพื่อนๆถ้าเกิดจะตีแต่บวกแปดก็อย่าลืมเอาหินกันแตกมาด้วยครับ ถ้าไม่อยากให้บวกลดก็ซื้อหัวใจมา เออซื้อจากไหนใช่ไหมครับ ซื้อจากร้านตรงนี้เลย นี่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 ตะเกีย เอ้ย ถูก เอ้ย ไม่ใช่ละ นี่ หัวใจอยู่นี่ครับ นี่ แล้วก็ใบกันแตกอยู่นี่ครับ แล้วก็อันนี้หิน แต่ว่าหินไม่แนะนำไม่ต้องซื้อหิน เอ่อ ไปฟาร์ม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เดี๋ยวมันจะได้ของได้อะไรก็ไปย่อยครับ ไปย่อยเอาเป็น Stardust อ่า เดี๋ยวมีขออนุญาต อ้าว เฮ้ย หินแดงมีหมดเหรอ ยังไม่หมดนะ อ่ะ ruby เขาแจกครับ ใจดี อ่ะ หมีเอาแค่นี้ลองตีก่อน ดูดิว่าหมีจะไปบวกอะไรนะครับ แต่จริงๆ ถ้า ถ้าจะตีจริงๆ เกินบวกแปดหมีแนะนำให้อาวุธห้าสิบนะ เราค่อยตีจะดีกว่า อันนี้ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้มันคือ Open เอ้ย ไม่ใช่ closed beta รอบสอง อาจจะ closed beta รอบสามอีกด้วยนะ เพื่อจะบวกไม่ลดครับ ตีเลยโอ้โหครับ เออ เห็นไหมฟาวไปแต่เราใส่หินกันแตกมันก็จะไม่เสียนะครับ yes ติดบวกเก้า attack เพิ่มเท่าไหร่เนี่ย เพิ่มประมาณสิบเองเหรอ น้อยมากเลยนะ ติดตีทีเพอ โอ้โห ทีเพอไม่ช่วย อีกพี่เพออีก โอ้โห นี่ถ้าเกิดสมมติไม่ใส่นี่กูแตกยับไปแล้วนะป่านเนี้ย เออ ติดครับ กดไปเลย โอ้โห ยิกไม่ดี เฟลรัวๆจริงๆ เฮ้ย เขาบอกว่าอะไรวะ อ๋อ ถ้าเกิดเราแตกเยอะๆ เราต้องเอามาซ่อมเหรอเนี่ย อ๋อ ไม่ใช่ ตั้งแต่บวกสิบไปมันใช้หินอันนี้ครับ อ๋อ อย่างนี้เอง แต่ว่าหมีไม่อยากบวกลดว่ะ พูดจริงๆนะ เกมนี้บวก บวกแตกคือบวกลดแล้วว่าจะขึ้นอีกอะ โอ้โห เพราะนั้นถามไม่ ไม่ต้องถามหมีเลยนะ เกมนี้เติมเงินเยอะหรือเปล่า เติมเงินเยอะแน่นอน เอาแค่ เอาแค่บวกของก็รู้แล้ว ไม่ต้องอะไรมาก แต่มันยังดีนะ มันยังมีการแตก ถ้า ถ้าบางเกมนี่บวกลดก็คือบวกลดไปเลย ก็มาตีให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับ ตอนนี้เมาหมัดครับ จึบจึบอ่ะ กันแตกซะหน่อย เออวันนี้เขาแจกนะครับ สุ่มกาชาร้อยนะ แล้วสุ่มการ์ดร้อยหนึ่งนะครับ แล้วก็แจก ruby ใครอยากจะมาลองรีบมาลองได้เลยครับ จะได้รู้เลย เอ้ย เราสนุกเปล่า ไม่สนุกหรือเปล่า ตีทีเพอครับ โอ้ย คอมพิวบวกสิบอะ อะไรวะ ตะกี้หมีติดแต่มันไม่ขึ้นน่ะ อ้าว ติดแล้ว อ๋อ ตะกี้ไม่ตะกี้ไม่ติดทีโก้กดไปอีกที โอ้โห บวกสิบสองหยุดเขาไม่ได้แล้ว โอ้โห บวกสิบสามต้องมาแล้วจะว่าบวกสิบสี่ต้องมาอีกแล้ว โอ้โห บวกสิบห้าต้องจัดไป โอ้โห ติดติดลวดเลยว่ะ โอ้ย ติดลวดเลยว่ะ เอาเรื่อง attack ขึ้นโขเลย โอ้โห อย่างงี้ไปยิงทีเดียวนี่แบบ หน้าสั่นเลย monster นี่แบบร้องสะดุ้งเลยนะ โดน เอ่อ อะไร อะไรช็อตๆแล้วมีลืมชื่อละ เดี๋ยวขอซื้อกันแตกครับ เอ้ย ขอเออ ซื้อนี่อะไรนะซอกกันแตกก็ถูกแล้ว เพราะว่าเกมนี้มันมีโอกาสอาวุธพัง เอาพังคือแตกไปเลยครับ พังคือแตกไปเลยนะเกมนี้ เกมนี้โหดนะ เพราะนั้นอย่างที่บอกไม่ต้องถามเลยครับ ต้องเราก็ต้องมีการซื้อแน่นอนนะ เราก็ต้องมีการซื้อแน่นอนนะใบกันแตกนะครับ โอ้โห เริ่มแพงแล้วนะ เริ่มแพงแล้ว อันนี้ก็เป็นการให้ดูครับว่า สามพัน ruby เอาแค่มาตีอาวุธก็แพงอ่าสำหรับคอเกมนะครับ มีขอแนะนำ UgPhone นะครับ สามารถเปิดเห็นไหมไล่ทีละ use ได้เลย สามารถเล่น สิบ เกมพร้อมกันสบายเลยครับ อ่า ต่อไปในเรื่องราคานะครับ ยู วี ไอ พี จะอยู่ที่วันละ สิบ บาทต่อวันนะครับ ต่อไปในส่วน จี วี ไอ พี จะอยู่ที่วันละ สิบสอง บาทต่อวัน ตอนนี้มีโปรโมชั่นสุดคุ้มครับ สามสิบ วันกับ เก้าสิบ วัน ซึ่งราคาจะอยู่ที่ ยู วี ไอ พี สี่ร้อยหกสิบห้า บาท เหลือ สองร้อยแปดสิบห้า บาท แล้วก็ จี วี ไอ พี เหลือ ห้า ห้าร้อยสี่สิบ บาท เหลือ สามร้อยยี่สิบ บาทครับ ราคาตามในรูปเลยครับ ตอนนี้ถูกมากอ่าอย่าลืมใส่โค้ด Lucky Bear ด้วยนะครับ จะมีส่วนลดด้วยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเนาะ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนการซื้อนะครับ นี่เห็นไหมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่มาใหม่เนี่ยมันจะมีฟรี สี่ ชั่วโมงครับ อย่าลืมใส่โค้ด Lucky Bear ด้วยนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆกด เจ็ด วัน เสร็จแล้วก็กดสั่งจ่ายได้เลยครับ สามารถจ่ายได้ทุกธนาคารเอ่อทั่วไทยเลยครับเอ้ยต้องบวกสิบหกครับ เราจะได้ passive นะ โอ้โห ขัดจังหวะหลุดไปแล้วเนี่ยครับ iOS ไม่เคยไม่เคยเล่นเกมนี้เกิน สิบ นาทีจริงๆ บวก สิบหก หน่อยเร็ว เอาไปใช้จัดการ monster ก่อน เอา ที่เพอโอ้โหแต่กี้อุตส่าห์ติดยับยับเลยนะ ตอนนี้แตกยับยับเลย เอ้าหมีไม่พอแล้วว่า ไอหินเหลืองนี่หาจากไหนวะเนี่ย shop drop โอ้ ไม่พอเหรอ อ๋อ มันมีขายจำได้แล้ว <laughs> บอกแล้วครับ มีขายทุกอย่างสากกระเบือยันเรือรบบอกเราได้ <laughs> นี่มีโอ้โหสี่ร้อยหมีไม่พออ่ะ จบเลยครับ โอ้โห อ๋อ เวลาแตก เวลาแตกอาวุธไม่หายใส่ใบกันแตก แต่ว่าเราต้องซ่อมของนิดนึงด้วยครับ เนี่ย ต้องใช้ star fragment ด้วยนะ มีจำได้มันมีตัวรวมอยู่ตรงนี้ ถ้าจำไม่ผิดนะ แต่ว่าของรวมไม่น่าจะพอ อืดอยู่ไหนวะ มองหา เอ็น พี ซี แม่งมองยากมากเกมนี้ เอ้ย มัน craft cooking นี่หว่า ไม่ใช่แล้ว โอ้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  combine ตะกี้ป่ะ อ่า เนี่ยครับเจอแล้วนี่ อ๋อ ใช้อันนี้มาเพิ่มใช่ไหมอ๋อ โอเคครับ ซ่อมไปซะหน่อย อันนี้คือกดซ่อมไปนี่ของเราต้องเสียอีกหรือเปล่าครับเนี่ย โอ้โห เกม ก็ไม่ถือว่าเบืองมากนะ ถ้าทำอาวุธจบอันเดียวมันก็สบายแล้วอะยาวเลยซีโร่เฮ้ย กดผิด เกือบครับ เกือบขี้แตก ดื้อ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  เราต้องเสียข้างล่างไหมเดี๋ยวดูดิ อ้าวติดบวกสิบหกแล้วครับออสซ่าก็ซ่าบวกสิบเจ็ดรอเลยรออะไรคนจริงเขาต้องไปต่อ บวกสิบเจ็ดแล้ว เป็น damage เท่าไหร่ครับบวกร้อยสามสิบหกก็ไม่ได้แบบเวอร์วังอะไรมากนะถ้าเทียบกับบวกแปด ก็เยอะอยู่นะเออแต่ว่าที่สำคัญนี่ครับเปิดดา cri damage สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าติดคีนะ จริงๆแค่นี้ก็ใช้ยาวได้สบายๆแล้วนะครับบวกเต้นบวกบวกเกมนี้ตันสามสิบสองนะอ่าประมาณนี้ โอ้ยอะไรวะเนี่ยหลุดอีกแล้ว อ่าหลังจากที่มีหลุดรอบที่สองตอนนี้มีกลับมาแล้วครับทุกคนเราเราจะไปทดลองธนูกันแต่ก่อนอื่นบอกวิธีการเก็บเลเวลก่อนนะครับสำหรับคนไม่รู้ อ่าอันดับแรกการเก็บเลเวลเพื่อให้เพื่อนๆดองอันนี้ครับแต้มโอดีนไว้ Odin Blessing Valkyrie นะครับก็ให้เพื่อนๆไปที่ Anthill ครับ Anthill มันจะขึ้นมาเอาง่ายๆแบบที่ขึ้น พี เค มันจะ เอ็กซ์ พี ครับมันจะ เอ็กซ์ พี คูณเยอะมาก ก็ให้เพื่อนๆไปฟาร์มในนี้แต่ว่า แต่ฟาร์มในนี้เนี่ยมีขออนุญาตแนะนำว่าระวังนิดนึงเพราะว่าเปิด พี เค ได้มีโดนมาเยอะแล้วมีถึงแนะนำเนี่ยเอ่อ hunter ช่วงนี้ควรจะมี skill เดี่ยวที่แรงครับบางทีใครก็ไม่รู้มาฆ่าเราอย่างเงี้ยอย่างน้อยเราก็มี skill ยิงเขาตายใช่ไหมถ้าเกิดเพื่อนๆไปเล่น skill หมู่อย่างเดียวสู้ยากครับบอกจริง มีโดนมาเยอะแบบ พี เค เนี่ย นี่ พี เค Zone ครับแต่เนื่องจากว่าวันหนึ่งเขาจะให้เวลาเราลงแค่สามสิบนาทีนะนี่มีลงไปแล้วไม่รู้ลงได้อีกบ้างเดี๋ยวลองดูฮะแล้วเขาบอกว่าเราไม่มีเวลาลงก็มาลงที่นี่นะครับ เอ็กซ์ พี เยอะมากวันละสามสิบห้านาทีคือมีกดโอดีนใช่ไหม มีกดโอดีนอ่ะฟาร์มอ่ะตรงเนี้ยเนี่ยกดโอดีน on เนี่ย เอ็กซ์ พี ตัวละ สองหมื่น เลเวลแม่งพุ่งแบบทะยานฟ้าเลยประมาณนี้นะครับแต่ก็อย่างที่บอกก็อาจจะต้องระวังในส่วนนิดนึงด้วยนะในส่วนนิดนึงด้วยนะครับ โอ้ยอะไรเอาเหรอ charge arrow โอ้ไม่ติดคี โอ้แต่มายิงเลเวลสี่สิบมันก็เบานะครับเนี่ย เรามายิงไข่ทำไมเนี่ย อ่าเดี๋ยวมีขออนุญาตไปทดลองหน่อยนะครับเออธนูจะแรงหรือเปล่านะเดี๋ยวมีจะลอง charge arrow แบบติดคีให้ดูว่า damage เท่าไหร่นะครับ ไม่ติดคีไม่ติดคีห้าพัน เนี่ยเห็นนะ triangle shot ก็พันสี่คูณสามนะครับโหยิงดอกละพันเจ็ดนะ ยิงธรรมดาโอ้โหดอกละพันเจ็ดยังเถื่อนครับตอนนี้บอกเลย ขอให้ติดคีดอกเลยฮะโอ้โห triangle แม่งยิงแรงจริงว่ะ อ่ะ status นะครับก็เน้นแค่ dex กะ luck ก็พอครับค่าอื่นไม่ต้องแต่ว่าถ้าเกิดเวลาลงดันลงอะไรอาจจะแบบมีโอกาสตายสูงใช่ไหมครับก็ให้เพื่อนๆลงวิสักสิบถึงยี่สิบก็ได้เพราะว่าไม่งั้นอาจจะโดนลุมนะบางบาง wave ที่แบบเออผ่าน quest บางทีมันโดนลุมสี่ห้าตัวไม่มีวิทอาจจะตายได้อาจจะมีวิทติดตัวสักสิบถึงสามสิบประมาณนี้นะครับ แล้วก็ลง dex กับ luck แค่นี้พอ luck เอาได้ได้ทั้ง attack แล้วก็ได้ทั้ง crit rate แล้วก็ dex ก็เพิ่มความแม่นครับแล้วก็เป็นในส่วนได้ damage ด้วยสบาย เดี๋ยวมีขออนุญาตให้ถ้า ติดคีย์ทีหนึ่งอยากเห็น